พร้อมละ
แล้วเราจะดอทไหมเนี่ย
ไปนะ
เราจะดอทไหม
ดอท
จะดอทตอนไหนก็บอกกูแล้วกัน
เออ ไปไหนเดี๋ยว
กูจะไป C
สี่อีกแล้วเหรอ
อืม ชอบ C อ่ะช่วยไม่ได้ปะ
โลกอะไรกับมึงชอบสี่นะ แล้วทำไมกระสุนกูมีแค่กระสุน เจาะเกราะไม่มีหัวระเบิด โอเค เจาะเกราะก็ เจาะ162
ก็โอเคนะ
90 มมเจาะเข้าแต่ยิงเข้าไม่ตาย แต่ดีที่มันมีระบบย้ายกระสุน กระสุนมันยาวยิงได้ไกลระยะหวังผลดี
เรามาไปตรงนี้ดีกว่าคุณบีเนี่ย
โอเค ไป กูจะไปคุมกันไกลๆฮะ ใส่มันจุดปุ๊บมึงเหรอ
ไม่ มันจะมี ท็อกทูมันยิงกระสุนควัน
อ๋อนี่ ต้องถูก นี่ยิงขวดทวีเลย เออได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงอยู่ตรงไหนไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเลย
เฉียวหัว
ตอนนี้ยังมองไม่เห็นอะไรเลย
ยังมอง ตาย ขอซ่อมแป๊บ
เพื่อน
โอเคมึงเห็นพุ่มไม้ไหม เนี่ยยิงได้ไหม
แป๊บนึงดูให้
รถพุ่มไม้เห็นไหม
ยิงไม่ได้มัน เขาบัง
กูก็ยิงไม่ได้กูซ่อมอยู่ เขาบังเหมือนกันนี่ เพื่อนช่วยกูซ่อมไปดิ อ้าวเพื่อนทำใจไว้ปะล่ะ เดินได้ออกเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้กูกำลังจะไปยิง รถถังกูเหมือนรถถังวิ่งได้เยอะต่อ เกียร์ซ่อมให้กูหน่อยปะ
มาดิ โอ้มึงก็จอดซะตรงนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ยมาจอดตรงกู
ก่อนขอกระดึบก่อน
ถึงแล้วบอก
โคตรช้า
สโลไลฟ์เหรอ
เผาพัง
ไปหลบพ้นยัง มาอีกนิดนึง
นิดนึง กดละ
ไป
ซ่อมได้ไหม กดซ่อมได้ไหม
แป๊บนึงนะทำไมมันไม่ซ่อมให้วะ
ซ่อม เอาไปอ่ะ
มึง request ใหม่ดิ
โอเคได้ไหม โอเค
ได้ละ
ตุ้ม
แล้วก็มองหน้ากันแบบโอ้
เครื่องบิน <laughs> ไอ้เหี้ย เห็นลูกกระสุนเกี่ยวออกมาจากบ้านในบ้านเนี้ยบ้านข้างหน้าหน้าสี่
กำลังเล็งอยู่
เพื่อนเราอยู่ ใช่เพื่อนเราอยู่ มันน่าจะเกี่ยวมาจากฐาน
ไปเดี๋ยวเราซ่อมเสร็จเราไปตรงนี้กันตึกนี้กัน ไป โอ้ย
แค่ เรื่อยอยู่นะ
แป๊บนึง A มีเดี๋ยวเราเคลียร์ A กัน ทำไมเพื่อนมันไม่เอากันหรือว่าเออ เออแฮปปี้แฟง ระวัง
ก็กูระวังเครื่องบินตอนเนี้ย เครื่องบินมันจะล่อกู
มันล่อกูอ่ะ
เออ มึงคิดว่ากูจะรอดไหม <laughs> กูมึงก็อยู่ด้วยกัน
กูโดนยิงตายไปแล้วอ่ะเอ้ยไม่รางแตก
ทางแตก กูเอาเฮียวแคทวิ่งไปช่วยเอาเราสายกู
เครื่องบินแม่งบอมกู
กูก็โดน
มึงตายเหรอ
ตายดิรถหัวเปิดอะเหลืออะไรโดน
จากไหนวะ
มันจะล่อกูแล้ว จุก จุก <laughs> เรียบร้อยหมดโลกไอ้เหี้ย เจอจุก โอเคมันอยู่ตรงไหนกูเอารถ มารีลง
โอ้ยเฮียไม่ทัน
อยู่ไหน
อยู่ โอ้ยิงจากด้านข้าง มันอยู่ฝั่ง B อ่ะ ฝั่ง B กับ C อ่ะอยู่ตรงระหว่างกลางถนนใหญ่เลย
เอ๊ะขอดู
แอบอยู่ หิวข้าวชิบหายเลย อยากกิน KFC ไปกูกำลังไป
โอ้โหรถอะไรอะยิงไม่เข้า
ตรงไหนกูกำลังไปหามึง มึง กดกล้องได้ปะ
เรียบร้อย
โอเคตายอ้าวไม่ตายไอสัตว์
มายิงไม่เข้านักใช่ไหมงั้นพวกมึงก็อย่าได้ยิงกูเข้า
เอามามึงเอารถอะไร
รถM4 A3 E2 W D 2 F4 แล้วล่ะ ไม่ตายโว้ย ระเบิดแค่1,000 ปอนด์ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ต้อง2,000โว้ย
ตรงนี้นะ
เออ
ตรงนี้นะ
โอเคเดี๋ยวละ
พุ่มไม้เยอะว่ะมองไม่เห็น
ยิงไม่เข้าโอเคอ้าวเอ้า แล้วทำไมกลัวปืนกลยิงมันตายอ้าวเหี้ยเพื่อนหัวระเบิดแล้ว
ตรงไหน
ไม่รู้หาอยู่
น่าจะอยู่แอบอยู่ข้างตึกแน่เลย
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ตรงไหนอ๋อเดี๋ยวละ
นี่ติ๊กเลย มึงคิดว่ามึงจะยิงกูเข้าหรอ กูก็ยิงมึงไม่เข้า มันหันตูดอ่ะพี่เค
โอเค โดนบอม
ตาย ไอ้กูก็ถึกจัง เอางั้นพวกมึงก็จะได้ยิงกูเข้า
KV
ไหนไหน
แป๊บนึงมัน เอียงรถโอเค กว่าจะเอียงในมุมที่กูยิงได้โคตรนาน ชิบหายละแล้วกูมาอยู่ตรงนี้
ได้บังอาจไปยึดเอ
เนี่ยกำลังชาร์จอยู่เลย
ตายแล้ว
ยังมีสองคันนะ
จะเตอร์ดีมันยิงกูเข้า
โอเคแตกหนึ่ง
นี่ยิง นั่นไงหน้า
คนยิงตายคนยิงตาย แตก
สู้สู้
สู้ๆโอเค เจ็บ คนยิงเจ็บ
มันยิงกูไม่ได้
คนยิงตายคนยิงตาย
พอเปลี่ยนไปกระสุนจอกอ ไปปืนบานแล้วปืนพัง
แตกสวย
กู
โอเค
ยิงยัดปืนแม่งเลย
ยิงไม่เข้าก็ยิงปืนแม่งเลย
ก็ยิงยัดปืนไปเลย
เจ มันว่ะตานี้
ขันแรกไม่มีซ่อมไอ้เหี้ยตายระเบิด
<laughs> กูซ่อมให้แล้วไงสัส นึกสภาพเล่นคนเดียวแล้วไม่มีซ่อมดิโคตรทรมาน
ก็ดีไงทรมานเหี้ยมันจะกระดึบกระดึบก็ได้
มองเพื่อนๆมองเพื่อนๆขับผ่านแบบซ่อมกูที ซ่อมกูหน่อย
เพื่อนก็วิ่ง วิว
เพื่อนก็แบบวิ
วิ่ง
ไอ้สัส โคตรเหี้ย
ไม่สนใจกูเลย เออ ไป